หลายๆเลย
ไส้พันตะไคร้ครับพี่น้อง
อืม
มาจะแซ่บนำกันพี่น้องทำได้ไงเลยพี่น้องมามา
เออ
ลองมาดู
เออลองเบิ่งดู
อันกุกบุงวันนี้เดินอื้อหืออืม
กัดเลยกัดเลยกัดตะไคร้อะนะมาแจกกัดนะนะ
อืมแซ่บมากนะ
หอม
หอมตะไคร้
เออ
มึงอย่าขายเด้อ
แซ่บหอม
ได้ยังไง
มันต้องเป็นตะไคร้อันน้อยเนาะมันจะแบบมันยังหนานะนะ
อ๋อตะไคร้เยอะนอนนี่เนาะ
พักขนาด
ฮะกินมะตะไคร้เลยนายเมื่อกี้นี่
ล้างตั้งมันแล้วมันก้มเลยใส่
เอาแวว
มาเอากินจากหมดตะไคร้นั่นแหละก็ถูกต้องแล้ว
อืม
แซ่บอะไรแซ่บหรอ
แซ่บ
มันหอมจังวะ
มันต้องกินทั้งตะไคร้เลย
เขากินเขากัดกัดกัดไปเลยเนาะกรุบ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 ไปเลย
อืม